สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะพามา ดูหอมที่สจปลูกด้วยเมล็ดเนาะ ว่าเขาเป็นหัวให้สจไหมนี่แหละค่ะ สรุปเขาก็เป็นหัวดีกว่าที่เราไปซื้อ ชนิดหัวมาปลูกนะคะสจปลูก เอ่อจากหัวพันธุ์ไม่ได้หัวเลย อันนี้ จากเมล็ดค่ะ ดีงาม นี่เนาะ นี่ หอมขาว นี่ค่ะสจจะถอนละ อุ๊ปส์อุ้ยขาดไปแล้ว นี่ค่ะ กลิ่นแรงมากเลย นี่นะ อันนี้ก็จิ้มไว้ตรงนี้ต่อ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกหลายหัว มันก็ แย่งกันเกิด นี่สจจะเอาแค่หัวนี้ นี่ค่ะ กลิ่นสุดยอดเลย อันนี้ที่ยังไม่เป็นก็ ปล่อยไว้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย สุดยอดจริงๆเลย ดูนี่สจปลูกไป หลายต้นเนาะ แม้ต้นน้อยๆก็ยัง ยังไม่มีหัวให้อะไรประมาณนี้ นี่แหละค่ะ นี่แหละ สิ่งที่ได้ เดี๋ยว สรุปเราก็ ปลูกแบบเมล็ดดีเนาะได้มีหัว โอเคค่ะมาโชว์แค่นี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ